หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เรามีข่าวอัปเดตของสาวน้อยยูกิเพ็ญผกานะตอนนี้ก็ไม่ใช่สาวน้อยแล้วนะครับ เป็นสาวมหัศจรรย์แล้วกันนะสาวเกาะเสม็ดเขตฮักของเรานะครับ ขอบคุณทุกแรงใจจนทำให้หนูได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็น soft power ambassador นะครับเสน่ห์ของหมอลำนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามาแรงทีเดียวเลยสำหรับใครที่ทำอาชีพหมอลำนะครับเสน่ห์ของหมอลำคือศิลปะการแสดงการฟ้อนทำนองนะครับ การลำกลอนเกี้ยวนะครับลำประยุกต์ นะแล้วก็เพ็ญผกายูกิเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินชื่อดังในค่ายไหทองคำซึ่งคุณประจักษ์ชัยนะครับก็เป็นเหมือนกับผู้ก่อตั้งไหทองคำเรคคอร์ดขึ้นมายูกิก็อยู่ใน สังกัดของคุณประจักษ์ชัยนะครับ soft power นะครับ ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยเขาก็ได้รับตรงนี้มาเพราะอะไรครับ เพราะกระแสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความนิยมชมชอบ และความฝันของน้องยูกิเนี่ยเขาอยากเป็นหมอลำมาตั้งแต่เด็กนะแล้วก็เดินตามความฝันของตัวเองในการที่จะ ประกวดร้องเพลงนะเส้นทางของน้องยูกิคือลำบากมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับยูกิเนี่ยเป็นที่รู้จักของ คนหลายๆกลุ่มนะเพราะตอนนี้น้องเขาดังมากๆแล้ว และน้องก็เป็นนางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นคนแรกที่อายุน้อยที่สุดในค่ายไหทองคำด้วยนะครับ และเธอเนี่ย ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนใน วงยูกิแบนด์แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของนายห้างประจักษ์ชัยด้วย และเพลงล่าสุดที่ เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือเพลงเกาะเสม็ดเขตฮักนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็แต่งเพลงเองด้วยนะ กับเพลงใจแต่งซึ่งยอดวิวก็ทะยานขึ้นเรื่อยๆนะครับ กับเพลงเกาะเสม็ดเขตฮักเนี่ย ถือว่ายอดวิวดีมากๆเลยกับการปล่อย teaser ไปก่อนหน้านี้นะ จัดเต็มเลยนะครับน้องยูกิเพ็ญผกานะ และเธอก็ ภูมิใจในอาชีพหมอลำนะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้เธอ แล้วก็ครอบครัวของเธอด้วย เพราะตอนนี้เธอกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ ทางค่ายเนี่ยก็อยากจะให้น้องเนี่ยต่อยอด อะไรใหม่ๆ ให้น้องได้โกอินเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของภาษาให้น้องเรียนภาษาอังกฤษนะหมอลำแรปเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆ ให้วงการหมอลำ แล้วก็ผลักดันให้เพลงหมอลำเนี่ยไปไกลระดับโลกเลย นี่ก็ถือว่าเป็นการ soft power อย่างหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ยูกิเพ็ญผกานะครับ จะเป็น วงอื่นๆนะครับ เป็นนกพงศกรหรือจะเป็น ใครก็แล้วแต่เป็น soft power ได้หมดนะ ตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสและมาแรงมากๆนะ ยังไงก็ติดตามเรื่องราวนะครับ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะ ผันตัวเองเป็นหมอลำแล้วก็อยากจะเป็นหมอลำสังเกตง่ายๆครับวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยอยากเป็นหมอลำกันเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอลำสมัยนี้นะครับ หาเงินได้นะแล้วก็ต้องใช้ความอดทนต้องขยัน แล้วบางคนเนี่ยเก่งในการร้องลำกลอนนะครับ แล้วก็ร้องเพลงก็สามารถเป็นได้ แต่บางคนเนี่ยอยากเป็นหมอลำแต่ไม่มีความสามารถร้องเพลงไม่เป็นก็ค่อนข้างจะต้องฝึกฝนหน่อยนะครับนะอาจจะ มาเป็นแดนเซอร์ก่อนก็ได้นะ แล้วก็มาฝึกฝนเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของพรสวรรค์แล้วก็มีพรแสวงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า มีพรแสวงอย่างเดียวแต่พรสวรรค์ไม่มีก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย เพราะว่า หมอลำไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะมันต้องใช้เทคนิคใช้ ความขยันทุกๆอย่างนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ยูกิแบรนด์แล้วก็น้องยูกิเพ็ญผกา ยินดีกับน้องที่เป็น soft power ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ยินดีกับทุกค่ายหมอลำทุกคณะที่เป็น soft power ที่กำลัง โด่งดังอยู่ณตอนนี้นะจ๊ะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ